สวัสดีนะคะนักเรียนวันนี้ครูเนี่ยจะมาสอนนักเรียนกันนะคะกับการใช้นี่เลยนะคะ นี่เลยเขาเรียกว่าทิชชู่ การใช้ทิชชู่เนี่ยเราจะสามารถใช้ได้หลายรูปแบบนะคะ และ การใช้เนี่ยส่วนใหญ่เราจะใช้สำหรับการเช็ด ครูมีตัวอย่างนะคะ ถ้านักเรียนทำนมหกนักเรียนจะต้องใช้ทิชชู่ เช็ดโดยทิชชู่เนี่ยเป็นอะไรที่บางมาก ถ้าโดนน้ำมันก็จะขาดเหมือนกระดาษทั่วไป แต่ว่าทิชชู่เนี่ยมันจะบางกว่ากระดาษนิดนึงนะคะ
กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษปีหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง
เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องใช้ทิชชู่อย่าง
กรุณาระบุตัวจำเลย
เออแบบถูกต้องตามหลักที่สุด
นายแพทย์วิลเลียมเชสเตอร์ไมเนอร์
โดยการถูกต้องตามหลักหมายถึงอะไร คือเวลาที่มีนมหกปริมาณมาก
ศัลยแพทย์ของกองทัพสหรัฐซึ่งเกษียณแล้ว
จริงๆ ถ้ามีปริมาณมากนะคะวงเล็บปริมาณมาก
นายแพทย์ไรเนอร์ขึ้นฝั่งของเราเพื่อหาที่หลบภัย
อาจจะไม่ใช้ทิชชู่
ตอนที่เขาอาศัยอยู่ที่สหรัฐอเมริกาเขาถูกตามล่าจากชายคนหนึ่ง
นะคะ อาจจะไม่ใช้ทิชชู่ เพราะว่าทิชชู่เนี่ยเอาไว้เช็ดในปริมาณน้อยนะคะ ส่วนทิชชู่เนี่ยทำอะไรได้บ้าง ทำอะไรได้หลายรูปแบบนะคะ อย่างเช่น ถ้า
วันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์
ครูมีตัวอย่างนะคะทิชชู่เนี่ยมันจะเช็ดแทนเรา
ซึ่งเป็นคืนแห่งความเป็นความตาย
มันจะเช็ดนะดูนะคะ
เขาสะดุ้งตื่น เขารู้ทันทีว่าถูกตามล่าจนพบ
เดี๋ยวครูเนี่ยจะทำให้ดูนะคะ
นั่นคือชายที่ตามล่าเขาดีแคลนไรลี่อยู่ในห้องของเขา
อ่ามันเช็ดออกไปเห็นไหม ปากครูก็จะบางขึ้น บางลงนะคะแล้วก็ลิป
นายแพทย์ไมเนอร์จึงคว้าปืนไล่ยิง
แล้วก็ลิปก็จะไปเปื้อนที่ทิชชู่แทนนะคะ นี่เป็นวิธีการใช้ทิชชู่ เดี๋ยวครูขอไปทาลิปใหม่ก่อน โอเคนะคะ หลังจากที่เราดูกันไปแล้วนะว่าทิชชู่เนี่ยมีประโยชน์อย่างไรบ้าง
ศาลที่เคารพ นายแพทย์ไมเนอร์ยิงผิดคนครับ
นะคะ
อะไรนะ
เอาล่ะ
โอ้
เดี๋ยววันนี้
ได้ยังไงเนี่ย
ครูเนี่ยอยากจะมา
ไม่ สรุปว่า
สอนเกี่ยวกับอะไรหลายๆอย่างนะคะเกี่ยวกับ
เขาไม่ได้ตั้งใจ ท่านผู้พิพากษาที่เคารพเราน่าจะปล่อยตัวหมอดีๆพร้อมทั้งอภัยให้กับเรื่องเข้าใจผิดที่เกิดขึ้นนะครับ
วิชาวัตถุอีกแล้ว แต่ว่าถ้านักเรียนคนไหน ที่ไม่ค่อยตั้งใจเรียน ครูพูดเลยนะคะว่าถึงครูจะไม่ได้ไลฟ์แต่ครูปล่อยวิดีโอมาแล้ว ก็ยังไงก็ต้องตั้งใจเรียนอยู่ดีเนาะ
ศาลที่เคารพ
ใช่ไหมคะ ครูเชื่อว่านักเรียนน่าจะตั้งใจเรียนกันใช่ไหม
เขาชื่อดีแคลนดีแคลนไรลี่เขามีแผลเป็น อยู่ที่ใบหน้าข้างซ้าย เขามาตอนกลางคืนกับใครอีกหลายคน
เอาล่ะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนดูนะคะ
เขาตามล่าผมเขาเข้ามาในห้องของผม
สิ่งนี้คือลิปสติกมีสีเขียว
ผมไม่เชื่อคุณหรอก
สีเขียวนะคะ หมายถึง
ศาลแห่งนี้ก็เช่นเดียวกันใช่
ตรง เอ่อตรงกรอบมันนะคะหรือว่าจะเป็นตรงห่อมัน
ใช่แล้ว
ตรงห่อมันเป็นสีเขียวค่ะ
โปรดเงียบศาลแห่งความสงบเคารพศาล
แล้วก็มีสีทองตรงนี้ เราเนี่ยจะเรียกมันว่าเบอร์หนึ่งก็แล้วกันนะคะ
เราไม่เชื่อ ไม่มีทาง
เบอร์หนึ่ง
เงียบ
เบอร์หนึ่งในลิปนะคะ ในลิป
พวกเราในการชนะเลิศของเขาตัดสินว่านายแพทย์วิลเลียมเชสเตอร์ไมเนอร์ไม่มีความผิดฐานฆาตกรรม
จะมีสีอะไร จะมีสีอะไร นี่นะคะนักเรียนอาจจะสังเกตไม่ได้เท่าไหร่ ครูจะเอามันมาจุ่มมือนะครูจะเสียสละเองนะคะ
จอร์จเมอริตโดยเจตนาไม่จริง
นี่เลยนะคะก็จะมีสีประมาณนี้นะ
เงียบ เยื่อความสมเจไม่สมประกอบ
อาจจะเห็นกันใช่ไหมคะ น่าจะเห็นกันแหละนะ ก็ได้ก็ได้ก็ได้อะนักเรียนคะเห็นกันหรือยังคะ คาดว่าน่าจะเห็นกันแล้วนะกับสีของมันนะคะ เอาล่ะ เพราะฉะนั้นลิปสติกเบอร์นี้เราเรียกมันว่าเบอร์หนึ่งนะคะ เราจะนำเบอร์หนึ่งอันนี้ไปทำอะไรได้บ้าง วันนี้ เราเคยเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ เออลิปสติกนะคะ หรือวัตถุไปแล้วจะมีเบอร์สองเฮ้ยจะมีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามใช่ไหมคะ เอาล่ะ ถ้าไม่อยากรอช้าเดี๋ยวครูจะมาสอนบทเรียนใหม่เลยนะคะแต่เกี่ยวกับวิชาวัตถุเหมือนเดิม นี่นะคะก็จะมาสอนเกี่ยวกับวัตถุ ว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างอย่างเช่นสิ่งนี้นะคะ สิ่งนี้ต้องกรอบมันมีส่วนผสมเป็นอะไรเอ่ย ส่วนประกอบนะคะก็คือวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการสร้าง นะคะตรงนี้ครูคาดว่าจะเป็นเหล็กหรือพลาสติกด้วยนะคะพลาสติกกับเหล็กหรือเปล่าก็ก็ไม่แน่ใจแต่คาดว่าน่าจะเป็นเหล็กนะคะ เอาล่ะ นักเรียนอาจจะตอบคำถามได้ไม่ยาก นี่นะคะ พลาสติกหมดเลยพลาสติก แนะนำนะคะว่าโลกของเราใช้พลาสติกเยอะมาก ใช่ไหม นะคะแล้วก็สิ่งนี้เลยสิ่งนี้สิ่งนี้นะคะ เรา ใช้มันแล้วก็วัสดุอุปกรณ์ที่สร้างมันก็เป็นพลาสติกเช่นเคยเห็นไหมคะว่าโลกเราเนี่ยใช้ต้นไม้เนี่ยต้นไม้เป็นสิ่งที่สำคัญมากทั้งให้บรรยากาศออกซิเจนแล้วก็ทั้งเป็นสิ่งก่อสร้างให้เราด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นสร้างบ้านสร้างกระดาษสร้างพลาสติกโอ้เยอะนะคะ พูดเลยว่ายังไงก็ตามเนี่ยอันนี้ก็สำคัญมากนะคะพลาสติกทำมาจากพลาสติกนะคะวงเล็บพลาสติก เอาล่ะเดี๋ยวครูเนี่ยก็จะให้นักเรียนนะคะ เอาสมุดจดขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเราจะมาเขียนพร้อมๆกันนะคะว่าจะเป็นยังไง ครูเนี่ยอยากให้นักเรียนเขียนกันเลย ครูอยากให้นักเรียนนะคะเขียนนี่เป็นฝาของขวดน้ำใช่ไหมคะนักเรียนทำมาจากพลาสติกอีกแล้วครูอยากให้นักเรียนนะคะเขียนวาดรูปขวดน้ำและบอกส่วนประกอบของขวดนะคะว่ามีอะไรบ้าง เขียนหนึ่งอย่างสองอย่างสามอย่างเขียนลงไปได้เลยนะคะพูดเลยว่ายังไงวันนี้แบบฝึกหัดนักเรียนต้องทำได้อย่างแน่นอนครูเชื่อมั่นในตัวนักเรียนนะเพราะว่านักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยจะทำแบบฝึกหัดของครูได้ครบหมดเลยนะคะ นี่มาดูนี้ด้วยดีกว่า ครูนะคะอยากให้ดูกบเหลาดินสอ
พิมพ์มหาวิทยาลัย
กบเหลาดินสอนะคะทำมาจากพลาสติกแล้วก็โลหะ
ที่พยายาม รวบรวมพจนานุกรมเล่มนี้
นะคะ แล้วก็
มากว่า ยี่สิบปี
ทำแบบ มีใบมีดด้วยนะคะในการที่จะเหลาดินสอ
ถึงแม้ว่าจะได้รับการสนับสนุนจากนักวิชาการเป็นจำนวนมาก
ซึ่งพูดเลยนะว่ากบเหลาดินสอเนี่ย
รวมถึงตัวผมเอง เราก็ยังไปไม่ถึงไหนขออภัยที่ผมกล่าวผิด
เป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะคะในการเรียน
หลังลงคลองต่างหาก
เพราะฉะนั้นนักเรียนให้วาดรูปกบเหลาดินสอตามจินตนาการไป
ภาษาพัฒนาตัวเองเร็วกว่ากระบวนการของเราภาษาอังกฤษ
ต้องมีรูสองรูนะคะ
ไปไกลทั่วโลก
ต้องมีรูสองรูแบบนี้เลย
ไม่ว่าจะเป็นการยึดอำนาจติดอาวุธ
วาดรูปกบเหลาในจินตนาการขึ้นมาเอง
ประกาศตัวว่าไม่เป็นรองใครการถกเถียงอันน่าเบื่อเกี่ยวกับลักษณะขอบเขตวัตถุประสงค์
แล้วก็บอกถึงส่วนประกอบหรือวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับสร้างมัน
ในการแก้ไขศัพท์ทำให้เราพ่ายแพ้อย่างหมดลูก
ขึ้นมานะคะ ซึ่งครูก็ได้บอกไปแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ความพยายามหมดไปแล้ว
มี พลาสติกหนึ่งอย่างนะคะ พลาสติก แล้วก็ยังมีโลหะอยู่ข้างใน
แบบนี้พิเศษพอไหม
เนาะ ใช่ไหมคะนักเรียน อ่ะ
ทุกท่าน
ถ้านักเรียนอาจจะเข้าใจเพราะว่าตอนนี้คลิปนานไปหกนาทีแล้ว
ผมเกรงว่าตอนนี้เราจะเป็นต้องพึ่งยาครอบกาวาแล้ว ผมเชื่อมั่นว่าผู้ที่อาจจะไม่ได้เป็นไปตามแบบแผนอย่างคุณเมเร่
นะคะครูคิดว่านักเรียนอาจจะเข้าใจแหละใช่ไหม
นั่นก็คือทางรอดของเราครับ
ใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วเราไปทำแบบทดสอบกันเลย
คำพูดของคุณถึงจะใส่อารมณ์ไปบ้างแต่ก็จริงนะเฟรดดี้เองผมมีความรู้เกี่ยวกับโรมันอิตาลี
นักเรียนคะ นี่เขาเรียกว่าอะไรปากกาใช่ไหม
ฝรั่งเศสสเปนกาตาลัน
ปากกาเนี่ย เราเอามาเขียนได้ไหมคะ
ถนัดรองลงมาเป็นโปรตุเกสโปรโรวองและภาษาสิ
เราเอามาเขียนใช่ไหม เราเอาไว้เขียนสำหรับพวกกระดาษอะไรประมาณนี้
ส่วนภาษาสูงชั้น ผมคุ้นเคยกับภาษาเยอรมัน
เขียนเขียนเขียนอย่างนั้นแหละ
ดัตช์เดนมาร์กเฟลมิช
เขียนนะคะจนเป็นสีต่างๆและนี่นะคะปากกานี้มีสีทองนะคะนักเรียนมีสีทอง
ผมเชี่ยวชาญเรื่องแผ่นกลองทดสอบและเบโสโตอีกด้วยที่ได้เขียนงานเพื่อเผยแพร่เกี่ยวกับภาษาเหล่านี้
เนาะ ซึ่ง
ภาษารัสเซียผมก็ได้
ถ้าให้เดานะคะ
ผมรู้ภาษาฮีบรูและซีเรียก
นักเรียนทุกคน อาจจะ
ถึงระดับที่สามารถอ่านคัมภีร์ไบเบิลโบราณได้
คุ้นเคยกับปากกาเมจิกมามาก
รองลงมาคือภาษาอาราเมอิกภาษาคอปติกและภาษาฟินิเซีย
เพราะวันนี้ ครู อยากให้นักเรียนไปทำตามคำสั่งของครูสักเล็กสักน้อย
ที่ถูกทิ้งไว้สมัยประถมกาล
นั่นก็คืออยากให้นักเรียนนะคะ
ขออภัยด้วยที่พูดยาวไป
เข้าไปจดในสมุด
พวกคุณคงมีคำถาม
ยกตัวอย่างสิ่งของมาทั้งหมด สิบ อย่างค่ะนักเรียน
คุณมาเร่
แล้วก็มาเขียนวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้สร้างมัน
มีหนึ่งคำถามคือคำว่า
พร้อมบอกด้วยว่า
ฉลาด
มันเอาไว้ทำอะไรบ้างนะคะ
คุณช่วยให้คำจำกัดความและเล่าถึงที่มาของคำนี้หน่อยได้ไหม
แล้วก็อย่าลืม นำตัวอย่างของจริงมาให้ครูดูด้วย
ผมจะอธิบายให้ฟังแบบเร็วๆนะคำว่าฉลาด
นะ ซึ่งครูหวังว่า
เป็นคำคุณศัพท์หมายถึงเชี่ยวชาญคล่องแคล่วชำนาญน่าจะมาจากภาษาเยอรมันของชนชั้นล่างโคลเวอร์หรือภาษาดัตช์ของชนชั้นกลางเคลเวอร์
นักเรียนจะชอบนะคะ เพราะว่าในบทเรียนที่ครู เอ้ยไม่ใช่สิคำสั่งที่ครูให้ไปเนี่ย มันง่ายมากๆ มันไม่ใช่ข้อสอบเลย
ตัวอักษรเคซึ่งหมายถึงฉิวเฉียดและหลักแหลม
แล้วเดี๋ยวเราจะมาสอบวิชาวัสดุอุปกรณ์ เอ้ยไม่ใช่สิ วิชาวัตถุด้วยกันนะคะ
เอ่อ เอ่อ
แล้วก็วิชาวัตถุในวันนี้
คือว่าคุณเมเร่เต้นรำขึ้นมา
ก็คงจะต้องพอแค่นี้กันแล้วเพราะว่านักเรียนอาจจะเหนื่อยกับการเรียนแล้ว
แบบสเก็ตได้ด้วยครับ
แต่
ผมขอโทษที่ไม่ได้บอกคุณ
อย่าไปเหนื่อยกับการทำการบ้านนะคะ
ผมไม่เชื่อว่ามันจะเป็นไปได้
รีบทำกันได้เลย เพราะว่าถ้านักเรียนไม่ทำเนี่ย
มันเป็นงานของผมเองนะภาษาทั้งหมด
นักเรียนก็จะไม่ได้คะแนนนะ จะโบเบะเลยนะคะสำหรับคะแนนในข้อสอบ อ่ะ ถ้านักเรียนคนไหนอยากไปดูข้อสอบเร็วๆก็ต้องติดตามเอาไว้ก่อนนะคะ
ฉันไม่เคยคิดขัดขวางความก้าวหน้าของคนเลย แต่มันกระทันหัน
เพราะเราจะลงคลิปสอนเอาไว้ก่อนสำหรับบทเรียนนี้
ที่ต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างโรงเรียนความมั่นคง
เดี๋ยวเข้าไปสอบพร้อมกันเลย
คุณคิดว่าเราสมควรได้รับสิ่งเหล่านี้